สวัสดีค่ะ กลับมา เหรียญแห่งความศักดิ์สิทธิ์คือเหรียญ1บาท เหรียญครุฑปี 2517 นะคะ เหรียญที่มีการซื้อขายกันตลอดไม่ต้องอาศัยบล็อกพิเศษหรือบล็อก Error หรือไม่ต้องอาศัย ความเป็น UNC เหรียญนี้ก็สามารถมีการซื้อขายหมุนเวียนกันได้ตลอด ที่ซื้อมานะคะ ยังไม่ใช่เป็นแบบ UNC เลย แบบ UNC มีการเสนอขายในราคาเหรียญละ 200 บาท แต่ถ้าเป็นแบบตัวอย่างอย่างที่เห็นนี้นะคะ เป็นแบบ เก็บ ไม่ผ่านใช้งาน แต่ว่า มีความ สวยงามคือ มี น้ำทองออกสวยๆแบบนี้นะคะ ครุฑ ตัวหนังสือเด่นชัด สิ่งที่จะบอกว่าครุฑเด่นชัดคือใบหน้าของครุฑนะคะ ในความเห็นของผู้ซื้อคนหนึ่งนะคะ ถ้าหน้าครุฑเห็นสวยๆแบบนี้ชอบมากเลย เนี่ยค่ะเหรียญที่ออกว่า ยังเป็นน้ำทอง คือเก็บรักษาไว้แต่ว่า ยังไม่ใช่เป็นใหม่สุด เลยทีเดียว แต่เรียกว่าสวยงาม ซื้อมาได้ในราคา 100 บาทกว่านิดหน่อยนะคะ สำหรับเหรียญ ที่ผ่านการใช้งานแล้ว แต่ตัวหนังสือคมชัด เห็นหน้าครุฑชัด แล้วก็ ฉลองพระเนตรแว่นชัด คือ จะมี การโปรโมท เหรียญอยู่2อย่างคือ ครุฑชัดและแว่นชัด ก็คือสิ่งที่ ผู้ขายอาจจะต้องคัดแยกในการที่ว่า จัดเกรดของราคาให้สูงขึ้นตามลักษณะของเหรียญนะคะ ขอบเหรียญหรือว่าด้านหน้าด้านหลังเหรียญไม่มีรอยที่ผุกร่อนเกินไปหรือว่า เป็นคราบสนิมมากไปก็อยู่อีกราคาหนึ่ง คือเกือบ100 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อยู่ในราคาที่ประมาณใกล้เคียงกันนะคะ ส่วนเหรียญนี้ค่ะ เป็นเหรียญที่เข้าใจว่า จะมาจากการที่เก่าเก็บหรือว่า เก็บ ไว้ไม่ดี อาจจะมีผุก่อนแล้วก็คราบขึ้นเยอะ แต่เรียกว่าผ่านการล้าง พอผ่านการล้างก็จะเหมือน สีจะซีดๆ ถ้ามองใกล้ๆนะคะ จะทราบว่า มันจะมีรอยผุก่อนบ้าง แล้วก็ไม่ค่อย เนื้อไม่ค่อยเรียบ จะเป็นอีกเกรดหนึ่งนะคะ อาจจะราคาไม่ถึง 50 บาท นะคะ แต่เวลาคะรวมกันก็อาจจะได้ในราคาที่ถูกกว่า หมายความว่าคะรวม ในส่วนของเหรียญที่ผ่านการใช้งาน ซึ่ง จากประสบการณ์ที่มีการโพสต์ขายแล้วก็มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะ ก็จะมีตัวอย่างที่มีการโพสต์ขายเหรียญประมาณ ราคาประมาณ 50-60 บาทค่ะ แต่เป็นเหรียญประมาณนี้แหละค่ะ คือฟอกขายแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ คือเป็นเหรียญเก่าอะค่ะ แต่เขาเอามาล้างฟอกแล้ว มันจะเป็นลักษณะแบบ สะอาดดูเรียบ แต่ว่ามันจะซีดๆขาวๆอะ เหมือนกับว่าไม่ธรรมชาตินะคะ อีกรูปแบบหนึ่งของการขายนะคะ คือการขายในรูปแบบ ใส่ตลับอะค่ะ ใส่ตลับห้อยคอ เหรียญนี้ โพสต์ขายเร็วๆนี้ก็เหรียญละ200 ทำไมถึงเหรียญละ200 เขาเน้นที่ เนื้อของเหรียญภายในค่ะ เฉพาะกรอบแล้วก็ไอตัว แหนบหรือว่าตัวอะไรที่ติดมาสำหรับห้อยคอค่ะ ก็จะเป็นราคาตายตัว เป็นกรอบเปล่าหรือว่าแหนบกับแหนบ เปล่าๆ ราคาประมาณ 25-30 บาท แต่ที่เป็นราคา 200 เพราะเหรียญจะเป็นแบบแบนชัดมาก แล้วก็มาดูครุฑกันนะคะ เนี่ยค่ะ ที่จะเรียนให้ทราบว่า ครุฑ เห็น ตา เห็นจมูก เห็นปากชัดเจนขนาดนี้ค่ะ คือสิ่งที่นักสะสมต้องการนะคะ ราคาสูง แต่น่าสนใจ ที่ที่ฉันเคยซื้อมาประมาณนี้ของจริงอะค่ะ อันนี้ซื้อมาได้ในราคา 65 บาท แต่ว่า ถ้าพินิจพิจารณาเหรียญด้านในก็จะ เป็นเหรียญที่ไม่ค่อยใหม่มาก แต่ถือว่า โชคดีที่ว่ายังเป็นเหรียญที่สวย แต่เราไม่เห็นขอบ คือถ้าเกิดเป็นคนซื้อเองจะดูละเอียดแม้กระทั่งขอบเหรียญประมาณนี้ค่ะ จะไม่ได้มีรอยผุกร่อนมาก แต่ถ้าดูแบบที่โดนฟอกมากเวลาเปรียบเทียบกันเหมือนกับ มีความรู้สึกว่าเหมือนดูเหมือนกับเนื้อที่ถูกฟอกไปมันจะ น้อยลงหรือเปล่า มันจะ ถูกขูดและขัดสีไปมาก เนี่ยค่ะ มีแหนบไว้ใส่กระเป๋าด้วย หรือว่าจะเอาแหนบออกแล้วเราก็ห้อยคอก็ได้ให้ลูกให้หลานห้อยคอนะคะ ความสวยงามและความศักดิ์สิทธิ์ของ เหรียญครุฑปี พ.ศ. 2517 จะมีอยู่คู่คนไทยตลอดไปค่ะ ชอบกรุณากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ